สวัสดีครับนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับนะครับนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์สไตล์ Kru_Pump วันนี้อยู่กับคุณ Kru_Pump อีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับ Kru_Pump นะครับจะพานักเรียนมาเรียนในกลุ่มสาระการรู้วิทยาศาสตร์ครับรายวิชาวิทยาการคำนวณของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ กันนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ Kru_Pump นะครับจะพานักเรียนมาเรียนในเรื่อง บล็อกคำสั่ง Sound ครับ โดยเรายังอยู่ในมาตรฐานและตัวชี้วัดเดิมนะครับนักเรียน คราวนี้ไปดูความหมายของบล็อกคำสั่ง Sound กันก่อนครับเขาบอกกลุ่มบล็อกคำสั่ง Sound นะครับจะทำงานเกี่ยวกับการแสดงเสียงต่างๆครับซึ่งอาจจะเป็นเสียงจากไฟล์ที่มีอยู่หรือไฟล์ที่บันทึกนะครับโดยเครื่องมือบันทึกหรือว่า Sound Record นะครับซึ่งมีอยู่ในโปรแกรม Scratch นะครับไฟล์เสียงนะครับจะมีส่วนขยายหรือว่าสกุลไฟล์นะครับเป็น .wav หรือ .เอ็ม พี สาม นะครับนอกจากนี้นะครับยังมีบล็อกที่สามารถกำหนดเสียงของเครื่องดนตรีชนิดต่างๆได้นะครับโดยกลุ่มบล็อก Sound นะครับจะมีบล็อกดังต่อไปนี้ครับ บล็อกที่หนึ่งครับ Play Sound นะครับแล้วก็เลือกเสียงแล้วก็ Unit Done นะครับก็คือเล่นเสียงจบนะครับแล้วแสดงเสียงต่อไปนะครับอันนี้ก็คือแสดงเสียงเหมียวนะครับตรงบริเวณวงรีนะครับที่มีสีเข้มแล้วก็จะมีสามเหลี่ยมที่ชี้ลงตรงนั้นนะครับเราสามารถเลือกเสียงได้นะครับเป็นเสียงอื่นในกรณีที่ ตัวละครนั้นมีเสียงนะครับมากกว่าหนึ่งเสียงนะครับต่อไปครับบล็อกที่สองครับ Start Sound นะครับแล้วก็เสียงเดิมครับเสียงเหมียวนะครับเพราะเนื่องจาก Kru_Pump ใช้ตัวละครที่เป็นแมวนะครับเสียงที่ตัวละครนั้นมีก็จะมีเสียงเหมียวเสียงเดียวเท่านั้นนะครับก็คือการเริ่มเล่นเสียงทั้งหมดนะครับบล็อก Start Sound ก็คือเริ่มเล่นเสียงทั้งหมดนะครับต่อไปครับบล็อกต่อไป Stop All Sound ครับคือการหยุดเสียงทั้งหมดนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นเสียงใดๆหรือว่าจากบล็อกใดๆก็ตามนะครับถ้าเจอบล็อกแบบนี้หรือว่าบล็อกนี้นะครับก็เป็นการหยุดเล่นเสียงทั้งหมดนั่นเองนะครับไปดูบล็อกต่อไปครับ Clear Sound Effect ครับคือการ Clear Sound Effect ต่างๆของเสียงทั้งหมดครับนะไม่ว่าจะเป็นการทำให้เสียงสูงเสียงต่ำเราสามารถใช้บล็อกนี้นะครับในการ Clear Sound Effect ทั้งหมดได้นั่นเองนะครับ ต่อมาครับ บล็อก Change Pitch Effect by แล้วก็จะมีวงรีสีขาวนะครับมีตัวเลขอยู่ด้านในอันนี้คือการเปลี่ยนเสียงนะครับหรือว่าการตั้งค่าระดับเสียงให้สูงต่ำนะครับครั้งละสิบถ้าต้องการให้เสียงสูงให้กำหนดค่าเป็นบวกครับแต่ถ้าต้องการให้เสียงต่ำลงให้กำหนดค่าในวงรีสีขาวนั้นให้เป็นลบนะครับนะ กดครั้งหนึ่งนะครับเสียงจะสูงขึ้นสิบหน่วยนะครับถ้ากดหลายๆครั้งก็จะสูงขึ้นทีละสิบหน่วยนั่นเองนะครับ บล็อกต่อมาครับ Set Pitch Effect to หนึ่งร้อย นั่นคือการกำหนดเสียงสูงต่ำให้มีค่า หนึ่งร้อย ครับ อันนี้คือค่า default นะครับ หรือค่าเริ่มต้นของเสียงนะ ถ้านักเรียนต้องการให้ตัวละครนั้นเสียงต่ำลงนะครับ นักเรียนก็กำหนดค่าหรือว่าตัวเลขในวงรีสีขาวนั้นให้น้อยลงครับ แต่ถ้านักเรียนต้องการให้เสียงนั้นสูงขึ้น นักเรียนก็เพิ่มค่านะครับ หรือกำหนดค่าในวงรีสีขาวนั้นให้มีตัวเลขที่สูงกว่า หนึ่งร้อย นั่นเองนะครับ ไปดูบล็อกต่อไปครับ บล็อกต่อไปคือ set volume to นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือการกำหนดความดังของเสียงเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์นะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเสียงดังปกตินั่นเองนะครับ ถ้าต้องการเสียงดังมากขึ้น ก็ต้องเป็นเลขที่มากขึ้นครับ แต่ถ้าต้องการเสียงที่ดังน้อยลงนะครับ ก็กำหนดค่าตัวเลขให้เป็นค่าตัวเลขที่น้อยลงไปนั่นเองนะครับ อันนี้กำหนดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ไปดูบล็อกต่อไปครับ Change Volume by แล้วก็วงรีสีขาวแล้วก็มีตัวเลขอยู่ด้านในนะครับ อันนี้คือการเพิ่มหรือลดความดังของเสียงครับนะ เราจะเพิ่มความดังของเสียงเท่าไหร่นะครับ ก็กรอกตัวเลขลงไปครับนะ ก็จะเป็น สิบ หน่วย ยี่สิบ หน่วย แล้วแต่ความต้องการของนักเรียน ถ้าต้องการลดความดังก็ให้ใส่ค่าที่เป็นติดลบครับ เช่น ลบสิบ ลบยี่สิบ อะไรประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือบล็อกในการเปลี่ยนหรือว่าเพิ่มลดความดังของเสียงนั่นเอง สำหรับวันนี้นะครับครูปั๊มนะครับ ก็จะมีบล็อก sound นะครับ มาสอนนักเรียนนะครับ ประมาณนี้นะครับ อย่างน้อยนะครับ นักเรียนก็ได้รู้จักกับบล็อก sound สามารถเอาบล็อก sound นะครับ ไปเพิ่มความสมบูรณ์ของแอนิเมชันที่นักเรียนต้องการที่จะทำได้นะครับ บางครั้งภาพอย่างเดียวไม่เพียงพอสำหรับความสมบูรณ์นะครับ ถ้าเรามีเสียงเข้าไปด้วยนะครับ จะทำให้แอนิเมชันที่นักเรียนทำหรือว่าโปรแกรมที่นักเรียนเขียนด้วยโปรแกรม Scratch นั้นมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ สุดท้ายนะครับครูปั๊มก็มีนะครับแบบฝึกหัดในเรื่องกลุ่มบล็อก sound นะครับ มาให้นักเรียนได้ทำนะครับ โดยครูปั๊มจัดทำเป็นเล่มและส่งให้นักเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ นักเรียนสามารถเปิดแบบฝึกหัดเรื่องกลุ่มบล็อก sound นะครับ และก็ดูคลิปวิดีโอของครูปั๊มนะครับทำแบบฝึกหัดนะครับ ได้เลยนั่นเองนะอ่ะสุดท้ายนี้นะครับครูปั๊มนะครับ ก็ต้องขอเอ่ยคำลานักเรียนทุกคนไปก่อนครับ และพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ